สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับก็ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะที่มีบอสงูเข้ามาเนาะโอเคเดี๋ยวเราวันนี้ไปตีบอสงูกันเลยดีกว่าเอาให้ถึงเลเวล10นะครับ บอสงูชนะก็จะได้ อนุสาวรีย์มานะ OUROBOROS 66 นะ ใช่ไหมออกเสียงงี้ปะ ของรางวัลอย่างอื่นก็ เงินสบายสบายเบาๆโอเค ไปเดี๋ยวเราตีกันเลย เฮ้ยใช้ตัว จูราสสิกลงได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ใช้ เอาแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะ เอานี่กิก้าไคโล3ตัวไปเลยนี่ กิก้าไคโล3ตัวไปเลยมา ดูซิว่าจะเก็บได้เท่าไหร่เอาแบบจริงจังเลยนะ มา เจ้างูพี่ยังไม่เคยตีเลยนะรู้สึกว่าจะยังไม่เคยได้อนุสาวรีย์เจ้าตัวนี้เลยนะ เราก็ขอชาร์จก่อนเลย ของเขา2แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ชาร์จต่อเนื่องไป ช่วงแรกช่วงขาชาร์จต่อเนื่องไปนะครับ มี4ยังไม่ทำอะไรนะแล้วขอชาร์จ4ป้องกัน2ไป เขาป้องกัน2นะเอาไปชาร์จ2กลายเป็น5ตีแล้วหรือยัง ตีไหม ตีมา4นะครับ เหลือ1โอเคโดนฉกไปหน่อยนึง เราก็ใส่น่าจะต้อง3บวก1ชาร์จไป เข้า3แต้มไปนอนซาตัวแรกเลเวล1นะไปนอนเรียบร้อยฟื้นขึ้นมา กลายเป็นเลเวล2แล้วนะนี่มีคำรามด้วยนะงูขู่ฟอดฟอดเลยมี4แล้ว ไม่ทำอะไร ดังนั้นเราก็ชาร์จ4ป้องกัน4ไม่รีบนะไม่รีบ เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จโอ้ยถ้าไม่ตายหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มา7เลยเห็นท่าไม่ตายแล้วคำราม เลื้อยโอ้โหเลื้อยเร็วด้วยเลื้อยเร็วโอ้โห ฟึบฟึบฟึบหมุนรอบตัวแล้วก็ ฉกเราใช่ไหมเนี่ยโอเค แต้มหมดใช่ไหมใส่ดิ3แต้มที่เหลือชาร์จที่เหลือป้องกันไป3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย เลเวล2ไปนอน ฟื้นขึ้นมา อึ๊บ โอเค กลายเป็นเลเวล3แล้ว มี4 ไม่ทำอะไรนะ เราก็ ใส่ ป้องกันไป เขาป้องกัน2เอาไปชาร์จ2กลายเป็น6นะครับ ตีมา6หรือเปล่า ตีมา6เลยแต้มหมดนะเข้าเรา2แต้มเจอหางสะบัด โอเค เราก็ใส่ ชาร์จเลยเนาะที่เหลือป้องกันไป3แต้มไปนอนซะเรียบร้อย เฮ้ยนี่ตัวแรกเราเก็บได้ มาถึงเลเวล4แล้วนะ ฟื้นขึ้นมา ขู่อีกทีนึงเลเวล4แล้วนะครับ4แต้มนี้ ไม่ตีเพราะฉะนั้นเราก็ ชาร์จ4ป้องกันอีก4โอเคน่าจะเข้าสูตรเดิมเลยนะ ตอนนี้เข้า6แต้ม6แล้ว ตีมา5เหลือ1นะเนี่ย โอเคต้องตีเผื่อ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ เผื่อ1แต้มที่เหลือชาร์จไป โอเคเข้า4เต็มๆ ไป นอนซะเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมา ฮึบ นี่ เลเวล5แล้วนะครับตอนนี้ มี4แต้ม ไม่ทำอะไร เราก็ โจมตีเลยไป เข้า1แต้มนะ โอเค ตอนนี้เข้า6ตีมาหมด6เลยมา อุ้ย ทำไมตีแค่4อะ เหลือ2เฮ้ย อ่ะมา ไป โอเคเข้า3แต้มอย่างนี้ไปนอนไป นอนซะเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมา กลายเป็นเลเวล6แล้วนะครับ มี4ยังไม่ทำอะไรโอเคแล้วก็ชาร์จ4ป้องกัน3เขาป้องกัน2นะ ตอนนี้6แต้ม ตีหมด6ไหมเนี่ย ตีมา4เหลือ2โอเค เราก็ ขอใส่เลย เผื่อไป ชาร์จไป โอเคเข้า4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมา ฮึบ โอเค ตอนนี้ก็กลายเป็นเลเวล7แล้วนะครับ มี4ยังไม่ทำอะไรนะ แล้วก็ชาร์จป้องกันมา อุ้ย ผลต่าง3แต้มเรานอนไหมเนี่ย ไม่ทำอะไรอ่ะเฮ้ย แล้วก็ ไปป้องกันสัก4เลยดิ ไม่ทำอะไรเหรอ มี6มาตีมาตีมา เอ้ายังไม่ตีอีก เราก็ ชาร์จ4ป้องกัน3ดิ เฮ้ย โอ้ยผลต่าง4แต้มเรานอนนะเนี่ย โอ้โหเจอท่าไม่ตาย เสียดายเลย ถ้าป้องกัน4เราจะรอดแล้วเก็บได้อีกเลเวลหนึ่งเนาะ ไม่นอน <laughs> โอเค แต่แต้มเขาหมดนะครับโอเคไหมไม่เป็นไร เราก็ใส่4แต้ม ชาร์จไป4แต้มไป นอนซะ ฟื้นขึ้นมาก็กลายเป็นเลเวล8แล้วนะ โอเค มา4แต้ม โอ้ ตีมา3โอเค โอ้ถ้าเขาตีมา4เรานอนนะเนี่ย เราก็ต้องใส่5แต้มเนาะ ที่เหลือก็ป้องกันละกันเนาะไป5แต้ม อุตส่าห์ตีเผื่อ ลูกนี้ใส่หมดดีกว่า เข้าไปชาร์จ ผลต่าง2แต้มเรานอนนะเนี่ย โอ้โห อ่ะไม่เป็นไร เขาใส่เรามา5นะครับเราก็ นอนโอ้โหนึกว่าจะเก็บได้อีกเลเวลหนึ่งเนาะ เขาดันเอาไปชาร์จอ่ะ โอเค ได้ damage สะสมมานะ ก็ถ้าครบเงื่อนไขก็จะได้นี่ DNA ม่วง น้องๆใครอยากจะได้ DNA ม่วงนะแนะนำมาตีการ์ด แพ็คบอสนะครับก็จะได้ DNA ม่วงเนี่ยเหมือนพี่อย่างนี้เลยได้แบบรัวๆถ้า damage ถึงนะครับ สะสมเข้าไปเลยนี่ยังได้ต่อเนื่องอยู่เลยนะ โอเคหมดละ เอาอีกสักรอบแล้วกันเนาะ ก็ เมื่อกี้กีก้าใช่ไหม รอบนี้เอาโมโนเลยละกัน 3 ตัวไป มา รอบนี้เอาจริง เราก็ รอบแรกเราก็ชาร์จก่อน ของเขา2แต้ม แล้ว ไม่ทำอะไร เราชาร์จหน้าต่อนะ เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ1กลายเป็น3แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ขอชาร์จ4ป้องกัน2ไป เขาป้องกัน1ไปชาร์จ2กลายเป็น5มาตีมันเลย ตีมา5เลยนะ โอ้โห ตีแรงด้วย โอเค แต้มหมดใช่ไหม เราก็ใส่ แล้วก็ชาร์จเลยไป 4แต้มไป นอนซะเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมา อึ๊บ ตัวนี้ก็น่าจะเลเวล10แล้วนะครับ โอเค มี4ไม่ทำอะไร แล้วก็ชาร์จ4โจมตีเลยไป ต่อหน่อย เข้า3โอเค ถ้าเข้าอีกแต้มนี่นอนเลยนะเนี่ย มี7ก็น่าจะใส่เราแค่6แต้ม โอเค เจอสะบัดหางโมโนตัวแรกเรานอนไปนะครับ โมโนตัวที่2ก็ต้องใส่เหลือ1แต้มนะ เผื่อไป เหลือป้องกันไป เข้า2ไป นอนซะเรียบร้อย ฟื้นขึ้นมา ฮึบ โอเค คำรามขู่อีกขู่ฟอดฟอดเลย มี4ไม่ทำอะไรใช่ไหม เราก็ขอ ชาร์จ4ป้องกัน4เขาป้องกัน1เอาไปชาร์จ3กลายเป็น7ตีมาหมด7เลย โอ้โห ถ้าไม่ตายเลยอ่ะ เอามา เลื้อย แล้วก็พันรอบ สุดท้ายจบด้วยการฉกวับ โอเค เรายังอยู่นะ เราก็ใส่แต้มเขาหมด ชาร์จเลยเนาะ ไป 4แต้มไป นอนซา ฟื้นขึ้นมา กลายเป็นเลเวลเท่าไหร่เนี่ย เลเวล12แล้วนะ มี4ไม่ทำอะไร ทั้งนั้นเราตอดแล้วกัน ชาร์จ4ตอด4เข้า2แต้ม โอเค เขา6แต้ม ใส่เรามาหมด6นะครับ เราก็นอนไป โอเค อันนี้เราก็ใส่ให้พอดีก่อน ที่เหลือชาร์จเลยเนาะ ที่เหลือป้องกันไป 3แต้มไป นอนซะเรียบร้อย เดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะโจมตี 8 เลยแล้วกัน รอบสุดท้ายเนี่ย เลเวล 13 แล้วนะ มี 4 ตีมาแค่1เนี่ยเห็นไหมกัก3แต้ม เราตีเลยอ่ะ 8 แต้มเลย ไป 8 แต้ม อ้าวไม่ป้องกันด้วย โอเค เข้า damage เต็มๆ ไปนอนซะ ได้ damage สะสมเพียบ เรียบร้อย เรียบร้อยไป นอนไปเลเวล 13 ฟื้นขึ้นมากลายเป็นเลเวล ขู่อีก 14 แล้วนะครับ แต่มันก็จะฉกเราแล้วแหละ ถ้าไม่ตายปิดท้ายซะด้วย 7 แต้มมา เราก็เตรียมนอน ขู่ฟอดฟอด เลื้อยมาอีกแล้ว เลื้อยมาแล้ว เลื้อยมาแล้ว พันเราแล้ว แล้วก็ ฉกเราแล้วเรียบร้อยครับ โอเคก็เรียบร้อยไปนะครับ ถึงเลเวล 14 เนาะ ได้ damage สะสมเพียบอะ โอ้ 72,000 อะ เกือบ 73,000 นะ นี่ภารกิจได้ขึ้นมาด้วย นี่ โอเค ได้ DNA ม่วงนะครับ และ เราต้องไปรับ DNA แดงด้วยนะครับ นี่ ก็ได้ DNA แดงมาด้วยนะ ใครต้องการ DNA แดงก็มาตีแพ็คบอสได้นะครับ อันนี้ต้องทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจเนาะ โอเค ตอนนี้หลีกล่าเจ้างูนะครับ ก็มาแล้วนะ ก็ใครต้องการอนุสาวรีย์ไปประดับในสวนในบนเกาะก็มาตีกันได้นะ ก่อนที่ damage รวมทั่วโลกเนี่ยจะครบ เนี่ย 7,500 ล้านนะครับ ถ้าครบแล้วแล้วมาตีตอนหลังเนี่ยก็จะไม่ได้นะ ก็มาตีสักรอบ2รอบก็ถ้า damage มันครบก็จะได้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ